โอ้ย โอ้แม่งมันจะจ้าตะเกียบทำไมเฮ้ยพวกนี้ แม่งเอ้ยเสียง ไป โอ้ยแม่งโอ้ย ไปโอ้ยแม่งไอ้พวกนี่มึงโผล่ทำไม ไปโอ้ยแม่ง เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับผม Has Game บางปอนมันอยู่กันในกับ Five Nights at Freddy's ภาคสี่มันอยู่กันในกับคืนที่สี่นั่นเองครับหลังจากคืนที่หนึ่งกับคืนที่สามนี้ผมก็ไม่ได้โดนอะไรเนาะนะว่าเป็น part แรกที่ไม่เจอ jump scare เนาะแต่ว่าในคืนที่สี่กับคืนที่ห้านี้บอกเลยว่าน่าจะโดน jump scare เยอะมากครับไม่รู้ว่ามันจะโดนหรือไม่ครับมันอาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน ไป โอ้โหช่วงนี้ผมไม่เคยโดน jump scare เนาะโอ้โหเสียวแน่เลยไปเริ่มกันเลย กับคืนที่สี่ คืนที่สี่นี้บอกเลยว่ามันน่าจะโหดหรือไม่ครับไม่รู้เหมือนกัน ไป ซ้ายขวาก่อนอื่นต้องหันหลังก่อนยึบอืมโอเคไป ไปขวาเร็ว เร็วเปิดเปิดสิเออโอเคไปกะไว้ ชึบ ไหนมายัง วิเสียงเดินโอ้โหจริงด้วยเขาโอ้โหมาไวเกิน หันหลังอือ นั่นแหละครับ ไปไปดูเสื้อผ้าก่อนโอเค ต้องฟังเสียงไว้ เฮ้ยไปดิเสียงมันเล่นจานโอเคไปไม่ต้องแล้วมันเล่นจานไป โอ้โห เสียงหายใจอย่างชัดเจน <laughs> ไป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  เฮ้ย อุ้ยสองตัวเลย ไป อุ้ยชิก้ามาแล้วครับ ไปไปส่องฟ็อกซี่แล้วเดี๋ยวมัน อืมได้ไม่บอนนี่มาครับโอ้โห ผมว่ารอดหรือไม่ครับไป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 เร็วเร็วเข้า อุ้ยโอเคไป ซ้าย อุ้ยฟ็อกซี่มาแล้วครับฟ็อกซี่มาแล้วเอ้ยฟ็อกซี่ อุ้ยชิบหายแล้วครับเสียงเดินเสียงเดินเสียงบอนนี่มาแล้วแล้วแล้วเสียงบอนนี่มาแล้ว ตีหนึ่งแล้ว อุ้ยชัดเลยเฮ้ยเสียงหอบเลยครับอืม ไปโอเคดีไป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  โอเคมันเล่นจานอยู่ครับไป หลังอืมเกือบไปแล้ว มายัง โอเค อุ้ยโอ้โหมันคาตู้เสื้อผ้าปิดก่อน ปิดซะ เร็ว โอเคปิดตุ๊กตาแล้วไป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 หันหลัง แล้วก็ขวา เชือกไฟกระพริบแล้วเร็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 วไฟกระพริบแล้วเร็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 ว ไปยัง โอเค เฮ้ยตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าเฮ้ย เออไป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 เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยหันหลัง มายังเออโอเคชิก้าไปแล้วครับ เออสายสายเร็วเร็วเร็ว อุ๊ยเสียง ไป โอ้ยแม่งโอ้ย โอ้ยไม่ก็ตกใจหมดเลยโอ้ยบอนนี่ โอ้โหผมนึกว่าผมฟังเสียงมันเดินไปแล้วอ่ะแล้วพอเปิดไฟมันตุ้งแช่กูเลยโอ้ย โอ้โหคืนที่สี่โดนแล้วนะครับ part แรกโดนเลยครับ โอ้ยตกใจหมดเลยแม่ เฮียตกใจหมด โอ้ยผมว่าน่าจะผมว่ามันน่าจะผมว่าต้องรีบร้อนมากเกินไปอ่ะมันก็เลยโดน jump scare ต้องปิดให้นานๆน่าจะดีกว่า โอ้แม่งเอ้ยผมรีบไปไหนครับเนี่ย เฮ้ย ไป เอ้ยโอเคเร็วเร็วเร็ว ไปซ้ายขวา เสียงเดินจำจำมั่มจำมั่มแล้วนี่โอ้โห ไปเร็ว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  โอเคไม่มี ไม่มีไปขวา ไม่มีไม่มี หลัง เรากดใหม่สิโอ้ แก้เครียดหน่อย โอเคไม่มี ขวา ไม่มี บอดี้มานี่ อุ้ยชัดเลยปิดให้นานก่อนครับ โอเคเสียงเดินจำมั่มแล้วก็โอเค ที่แท้เสียงเดินของตัวอื่นครับไอตัวอื่นนี่เองไม่ใช่ของบอนนี่ ไปไป โอ้ยโอ้โหมันเข้าตู้เสื้อผ้าครับตู้เสื้อผ้าเร็ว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  วึบ โอเคปิดค้างไว้ อุ้ยอุ้ยเร็ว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 โอ้ย อุ้ย เร็วเข้าไฟกระพริบแล้วครับเฟดเดิลเฟดเดิลแล้ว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 เฟดเดิลเฟดเดิลเฟดเดิลเอออุ้ยเกือบไปแล้ว ไปโอ้ยแม่งไอ้ฟ็อกซี่มึงโผล่ทำไม เฮ้ยมึงจะตุ้งแช่กูทำไมวะเนี่ย โอ้ my god โอ้ย โอ้โหคืนที่สี่นี่ผมว่ายากแน่เลย ไปโอเคไม่มีแล้วครับล้าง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  ล้างล้างล้าง อุ้ยฟ็อกซี่ฟ็อกซี่มึงอย่าห้ามเปิดไฟฉายเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะพุ่งใส่ โอเค ซ้าย ไม่มีไปไปไป ล้าง อุ้ย อืมไม่กล้าส่องไฟฉายเลยแม่งกลัวมันจะกลัวมันจะ jump scare กูมาตุ้งแช่กูแม่งเฮ้ย อุ้ย ขนาดพูดยังได้ยินเสียงหายใจนะ แม่เสียงพูดกลบเกลื่อนหายใจเลยนะเกือบไปแล้วไหมล่ะ เออโอเคบอนี่บอนี่หลัง เออเร็วเข้า ปิดซะเร็วกลับไปตุ๊กตาซะโอเคไป เฮ้ย อุ้ยโอเคเสียงมันเล่นจานครับไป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 ซ้ายซ้าย เฮ้ยเร็วเร็วไฟกระพริบไฟกระพริบ เดี๋ยวส่องฟ็อกซี่ก่อน หลังเร็วตุ๊กตา โอเคหลัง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 เออนั่นแหละ โอเคไป ไปตีสามแล้วครับ อุ้ย ไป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  อุ้ยเสียงหายใจ ไปไปไปตีสี่แล้วไปไปซ้ายตรงหน้า อุ้ยเร็วไฟกระพริบไฟมันกระพริบแล้วครับเร็ว เร็ว เร็วไฟมันกระพริบ เร็วโอเคโอเคนี่พอ สะขวาขวาขวาที่กล้าก่อน อุ้ยมาแล้วครับอือหือ อืม เร็ว ไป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  สองสองก่อนโอ้โหเกือบ โอ้ยแม่งไอ้คัพเค้ก โอ้ยเชี่ยแม่งมันตกใจโอ้ยเวจริงไอ้คัพเค้กแม่งเอ้ย ว้า เราจะไม่พลาดแล้วครับ เปิดไฟฉายทิ้งไว้ ไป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  แม่ง คือสงสัยเพราะว่าผมว่าปิดประตูและโดนไม่สองไฟนี้มันน่าจะเข้ามาทันทีเลย โอ้แม่งเลยยากมากไอ้คืนที่สี่นี้ และต่อไปคืนที่ห้านี้ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ ไม่รู้เหมือนกัน ไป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 แล้ว อ่าโอเคสองไว้สองไว้ลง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 โอเค ไป ชิกามาแล้วได้ลงมา ลองให้มันเข้ามาดูโอเค นี่เสียงเดินแบบโอเคเสียงเดินแบบนี้แหละไป เฮ้ยปิดประตูให้มันมา บอนนี่ไปบอนนี่เร็ว เงียบแฮะไป ชิก้าชิก้าชิก้าเร็วชิก้า ฮะ อ๋อต้องส่องส่องไอ้ฟ็อกซี่ไม่ให้เข้ามาในตู้เสื้อผ้า อุ้ย เสียง ชัดเลย ขนาดหายใจเบาๆมันก็ยังได้ยินเลยนะ โอ้ไฟเดินมาสามตัวเลยอือหือ มายัง อุ้ย แผ่วเบาจริงๆเลย <laughs> หายใจแบบแผ่วเบากูก็ได้ยินเหมือนกันเลย เออเว้ย ไปไม่มีไม่มีไม่มี หลัง เออเออเร็วเร็วเร็วอย่าให้ฟ็อกซี่เข้ามา ชึบไม่มี ซ้าย โอเคบอนนี่บอนนี่ขวา ไปขวา ไม่มี หลัง ซ้าย ฟ็อกซี่มาเร็ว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 เสียงเดินมาแล้วครับเสียงเดิน อุ้ยชิก้ามา โอเคไปแล้วไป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 หลัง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 ไปซอง โอ้โห ไปยัง โอเคไปแล้ว โอ้โหฟ็อกซี่มาตอนไหนวะมันมาโคตรจะไวเกินนี่แม่ง ปิดซะ เร็วโอเคกลายเป็นตุ๊กตาดีแล้ว อุ้ยฟ็อกซี่มาไวมากเฮ้ยเร็วๆไฟกระพริบแล้วไฟกระพริบ อุ้ยหายใจมาปิด ห้ามรีบห้ามรีบอย่ารีบนะอย่ารีบ โอเคไปแล้วชิก้าชิก้า เฮ้ยสองฟ็อกซี่ก่อน โอ้ย ไฟกระพริบโอเคตุ๊กตาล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 าโอเคซ้ายเอ้ยขวา ชิก้าโอเคไป บอนนี่บอนนี่ ไบบี้ แล้วก็ฟ็อกซี่ ปิดตัวไว้เร็วเข้า โอเค หลังหลังหลัง แล้วก็ขวา อุ้ยสิ่งหายใจก็มา ไปไปอุ้ยเร็ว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  บอนนี่บอนนี่ โอเคไป ตรงหน้าฟ็อกซี่ ปึ๊บ ตีสี่แล้วครับตีสี่แล้วเร็วเร็วเร็วหลัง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  โอเคไม่มี ตรงหน้าตรงหน้า ปิดตัวไว้ ยึบ โอเค ไป โอเค เฮ้ยโอ้โหชิบหายลืมซอง โอเคซองไว้โอเคไม่มี แล้วก็ไปขวา โอเคชิก้ามาแล้ว เออโอเค เฮ้ยโอ้แม่งมันจะจับสแกนทำไมเฮ้ยพวกนี้ แม่งเอ้ย เฮ้ยแย่แม่งเอ้ยมึงจะจำสแกนทำไม โอ้โห ปิดก่อน โอ้ยเกือบไปตายเมื่อกี้แม่ กูโมโหสายฟ็อกซี่ได้ดันได้ยินเสียงหายใจไปเร็ว อืมเสียงเสียงเป็นเรือยอชเลยโป ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไปไม่มี ตรงหน้า <laughs> อันแน่ ผมไม่จะผมจะไม่เปิดไฟฉายแม่มแล้วไม่โอ้โหเต็มหน้าเฉยอุ้ยเร็วเร็วตีห้า ตีห้าครับ สองตรงไหนเออซ้ายแล้วกัน ไม่มีไป เฮ้ยเดี๋ยวสองฟองที่ก่อนเชื่อแม่ง ไวเกิน เย้ตีหกโมงเช้าสักที yes ฮ่าฮ่าโอ้ย โอ้ยผ่านมาจนได้สักทีกับไอ้หกโมงเช้า โอ้ย จบสักที หนึ่งวันก่อนปาร์ตี้อ่ะหนึ่งวันแล้วนะครับ อ้าวทำไมเด็กอยู่ในห้อง Parts and Service ปล่อยฉันออกไปที โอ้โหแล้วใครขางน้องวะโอ้แม่ได้โปรดได้โปรดนะ เฮ้ย ได้โปรดพาฉันออกไปทีโอ้ยแล้วก็นอนร้องไห้ต่อโอ้โหแล้วใครไปแกล้งวะ ผมว่าน่าจะเป็นไอตัวน่าใส่หน้ากากฟ็อกซี่แน่เลย มา Plush Trap กลับมาอีกแล้วมาแต่เวลา โอ้สามสิบวิทันไหมเนี่ยผมไม่ทันแน่เลยสามสิบวิเนี่ยไม่ ไม่ต้องเปิดทิ้งไว้ก็ได้ เสียงเดิน ชุบอือหือไม่มีแล้วครับอยู่ไหน ไหนอะ โอ้โหสามสิบวิไม่ทันเอ้ยโอ้โหทันเฉยเลยครับ โอ้โหเกือบตายไหมเนี่ยครับอือมาคืนที่ห้า มันจะตายไหมครับผมไม่รู้ ไปคืนที่ห้าจะเจอกับตัวนี้นะครับ ตัวอะไรเอ่ย ผมจำได้แล้วครับผมเคยเล่นมา เจอกับหมีหมีตัวเคืองครับหมียักษ์ อุ้ย แน่นอนยังตีสองอยู่เดิมนะ โอ้ยโอ้ยเสียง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  เสียงจำจำหลังหรือเปล่าหลังเปล่าวะ เอ๊ะหรือว่าลองดูสิ ไม่มีแฮะ ไหนวะเฟสแบร์ แล้วไอ้หมียักษ์อยู่ไหนวะ เฟสแบร์ยักษ์อยู่ไหน เฮ้ยยาเอ๋ ไอ้หมียักษ์มึงเข้ามาทำไม ฮี เหลือไว้ก่อนนะ อุ้ยเสียงหัวเราะ ไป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 หลัง มันอาจจะวับตรงหน้าหรือเปล่า เฮ้ยเร็ว เร็วโอเคไม่มีแล้วก็ โอ้ยจุบ ไปนั่นแหละ ขวาเอ้ยซ้ายเอ้ยถูกแล้ว หลัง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 อยู่ไหนวะ เฮ้ยขวาหรือเปล่า ออกมาซะ อุ้ยน่าจะเป็นคืนที่ง่ายที่สุดเลย เฮ้ยเป็นไง ตรงหน้าหรือเปล่าไวเฟสแบร์ไอ้เชี่ยอยู่ไหนวะ นี่ก็ไม่มี มันอยู่ไหนอ๋อจะเอเฮ้ย What ไอ้ขี้โกง กูสายปิดประตูแล้วมันยังจะโดนจับสแกนอีกทำไมวะโอ้ย ขี้โกงอ่ะแม่งเลยคือที่นี้โคตรจะโกงไปไหนวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยไปเล่นต่อเลย มา มาเฟสแบร์ ซ้าย ถ้าครั้งสุดท้ายนี้ผมขอ ผมขอไม่เล่น อุ้ยยากเกินแม่งเอ้ย ซ้าย ไม่มี ขวา ไม่มีโอเค ไม่ต้องหันหลัง อยู่ไหนวะ ซ้าย ไม่มี ชึบมาแล้วไปแล้วไปแล้ว <coughs> ไม่มี โอเคไม่มี ชึบตีหนึ่งแล้วครับเว้ย โอ้ยตายหลายรอบเลยแฮะ ชึบโอเคมา ขวา โอเคไปไป ระวังเสียง เฟกลาว เฟกลาว ไม่ใช่หมานะไม่ใช่เสียงหมา ชึบอุ้ย ไม่มีไม่มีไม่มี ซ้าย โอเคมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเปิดไฟโอเค ชึบไม่มี ไม่มีไม่มีไป ชึบมาแล้ว ซ้ายเอ้ยขวา อุ้ยชึบ ไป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 เลยเร็วเข้าเร็วเข้า โอ้ย ไม่รู้จะตายไหมเนี่ย อืมหัวเราะเสียงหัวเราะเฟกลาใช่หรือไม่อ้าวโอเคเสียงหัวเราะจริงๆไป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 โอเค สวย สวยครับ โอเคไม่มี ชึบซ้ายขวาซ้าย ไม่มี ขวา ไม่มี ไม่มี ตีสามแล้วครับ เฮ้ยมา เสียงหัวเราะเฟกลาวหรือไม่ หรือว่าตรงหน้าตรงหน้าก่อนตรงหน้ามีไหม ชิปหาแล้วก็ไม่มีตรงหน้าแล้วก็เฮ้ยเร็ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายไหมตายไหมเนี่ย บอกว่าไม่ตายนะขอร้องโอ้ยเฟกลาว โอเคไปแล้วครับโอ้ยเกือบตายโอ้โห แม่ใช้เฟกลาว อุ้ยอุ้ยโอเคไปแล้วไปแล้ว หลัง ซ้าย ไม่มีไปไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี มีที่เสียงหัวเราะ ตรงหน้าหรือเปล่า อุ้ยอือหือ ตรงหน้าไป ซ้าย เชื่อไม่มีไป ไปไปไป วิ่งไปวิ่งมาเฟสแบร์ไม่มีโอเค ซ้ายไม่มี เชื่ออืม ไปโอเคไม่มี ขวา ชึบไม่มี โอ้ยอือหือ คอมแหลกเฉยเลยครับโอ้โห คอมแหลกฟังกันเมื่อกี้ ไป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 เร็วเข้า ไม่มีโอ้ยโอ้โหเกมจะค้างทำไมวะ จึ๊บ ไปลงอุ้ยชึบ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  ซ้าย ซ้ายตีสี่แล้วครับ ขอให้ ขอให้ชนะขอให้ชนะ ตัวนี้เปล่าไม่มีไม่มีไม่มีไปไปไปเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเสียงเดิน ผมจำได้แล้วครับเสียงเดินอยู่แถวไหนนี่ เออผมก็จำได้เสียงเดินครับ ซ้ายไม่มีไม่ต้องส่อง ผมจำเสียงเดินได้แล้วครับ นี่ ตีห้าแล้วครับเร็วตีห้าแล้ว เร็วไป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  ไปเชื่อไม่มีไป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  ไปอีกที เสียงเดิน เสียงเดินแฟตแบร์นี่มันโอ้โหจ้ำเลย ซ้าย ชึบไม่มี ขวา ชึบอืม โอเค เฮ้ย โอ้โห มือ มือไปโดนทางหลัง เร็ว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 ชึบไม่มี ไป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  ซ้าย อุ้ยจะเอ๋ ไปไปไปเร็ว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  ไม่มี ฟังเสียงเดินไว้นะ อุ้ยชื่อมาแล้วครับ หกโมงเช้าแล้ว อุ้ยจบแล้ว yes วู้ yes โอ้ย ชนะเว้ย เยี่ยมยอดแล้วครับคืนที่ห้าจบแล้ว yes เฮ้ย อุ้ยจบสักที ไปเข้าสู่มินิเกมต่อเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้าวน้องชายของคุณเนี่ยดูเป็นเด็กที่แย่ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใช่มันก็แปลกก็เหมือนกันนี่ ทำไมไม่พาเข้าไปใกล้ๆล่ะเผื่อเขาจะชอบก็เหมือนกัน ไม่นะขอร้อง เอาทุกคนช่วยพาเขาไปที่ใกล้ๆหน่อยแล้วก็เข้าไปใกล้ให้กว่านี้ไปโอ้โหแล้วเพื่อนก็พาน้องไปด้วยไม่นะฉันไม่อยากไป อ่าดูเด็กที่พูดนี่สิเขาอยากจะไปที่ใกล้ๆอีกนะ <laughs> โอ้โหจะถึงแล้วครับถึงแฟตแบร์แล้วเอาล่ะทุกคนคิดว่าเด็กน้อยเนี่ยเขาน่าจะชอบไปที่แฟตแบร์เนี่ยเข้าไปในป่าเอาละนะสามสองหนึ่งโอ้โหยัดไปแล้วครับชิบหายแล้วครับโอ้ยอืม งับหัวเลยโอ้โห เรียบร้อยนะครับโศกนาฏกรรม นั่นแหละครับโอ้โหนี่คือพี่ชายที่ทำกับน้อง แม่ ในที่สุดผมก็ได้หนึ่งดาวแล้วนี่ครับ นี่หนึ่งดาวแล้วครับมีคืนที่หกกับมี extra what คืนที่หกแย่แล้วครับไปดู extra ก่อนดูสิ นี่นะครับตัวละคร Nightmare Freddy โอ้โหมีลูกของมันด้วยครับชื่อว่า Fredo นะลูกของมัน Nightmare Bonnie โอ้โหสยองครับซี่โครงเห็นซี่โครงเลยดูดิสยองมาก Nightmare Chica แล้วก็คัพเค้กด้วยคัพเค้กนี่น่ากลัว ชิก้านี่มาทางขวา Nightmare Foxy ไอตัวนี้แหละครับทำผมตกใจมากเลยนะ มันพอเปิดไฟฉายปุ๊บ ตุ้งแช่เลย โอ้โห โคตรกวนจริงๆเลย Nightmare Foxy Nightmare Fredbear อันนี้โดนบ่อยมาก มันยากมากครับไอ้คืนที่ห้าเพราะว่ามันใช้หัวเราะแบบว่ารูปแบบปลอมเนาะ โอ้โห มันก็มันยากขึ้น อันนี้ Plush Trap ผมไม่ได้โดนนะ Nightmare Freddy ไม่ได้โดน ส่วนอันนี้ไม่บอกเหมือนกัน ไม่บอกเหมือนกันนะ น่าจะเป็นตัว Nightmare ไปดู Making Foxy ดีกว่า นี่ครับทำโมเดลอย่างเจ๋งว่ะ อ่า ก็จบไว้เพียงเท่านี้กับ Five Nights at Freddy's ภาคสี่ครับ กับคืนที่ห้าครับ คืนที่ห้าก็จบแล้วมาต่อกับคืนที่หกกัน ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคืนที่หกกันมา คืนที่หกนี้จัดหนักจัดเต็มครับ ผมจะใส่แจ้งเตือนระวัง jump scare กันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ฝูงสุดหล่อ bye bye นะครับ